มื้อนี้วันหยุดเนาะค่ะเนาะ ช่างบ่มาค่ะ แต่ว่ามื้อวานนี้เฮ็ดไปฮอดไสแล้ว พี่อิงให้เบิ่งเนาะ เฟรมหน้าต่างขึ้นแล้วพี่น้องจ๋า นี่ เฟรมหน้าต่างขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็ insulation คือตัวเนี้ยค่ะ ตัวที่เป็นฝุ่นๆเนี่ยเห็นบ่เขาสิต้องเป็นฝุ่นๆตรงเนี้ยนะคะ insulation นี่ เขาสิต้องอัด insulation เป็นวันอังคาร เออ เป็นวันจันทร์นะคะ เขาก็สิเอาเนี่ย อัน อันเนี้ยค่ะ ใส่เลาะ เลาะนี่เด้อนี่พี่น้อง ระหว่างนี่เด้อนี่ ระหว่างนี่นะคะ อันที่เป็นม้วนๆอยู่นี่คือ insulation ค่ะ ใส่กัน กันหยังวะติ ก่อนที่เขาสิเฮ็ดฝาเด้อพี่น้อง พื้นนี่เฮ็ดแล้วค่ะ นี่เห็นบ่พื้น เอาไม้อัดลงนะคะ ไม้อัดลงนี่ ไม้อัดลง แล้วก็เอาอันซิลิโคนยาแนวค่ะ แล้วนะคะ วันนี้อันไฟระยงระยางนี่ยังไม่เดินนะคะ เขาจะต้องอ่าวาง insulation ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่เป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ เป็นหน้าต่างแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ข้างนี้ก็เป็นโด เป็นเห็นบ่ค่ะ นี่โค้งไกลตรงนี้เป็น เป็นโดมห้องนะคะเนี่ย กว้างค่ะพี่น้องกว้างมากๆเลย โอ้โห น้องมิ้ม ห้องน้องมิ้มนี่กว้างมากเลยนะเนี่ย หกเมตรค่ะ หกเมตร หก หกคูณหก แต่ว่ามันอัน มันสิไปยอกแยกน้อยนึงหม่องช่วงห้องน้ำเนาะเนี่ยเนาะ มันสิไปเป็นแคบแวกเข้าไปนึง เพราะว่าอันตรงหลังคาตรงนั้นน่ะ ที่พี่น้องเห็นหลังคาออกไปนี่ก็สิคือเป็นห้องน้ำเขาไงคะนะคะ อันนี้ก็โดมเขาเฮ็ดขึ้นเนี่ยค่ะ จากต่ำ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 ซ้ำที่นั่นเขาก็ยกขึ้นอีกเนาะพี่น้องเนี่ย นั่นแล้วพี่น้องใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่ เด้อพี่อิงเป็นหยังพี่อิงต้องมาถ่ายไว้เพราะว่าพี่อิงสิได้รู้ว่าการเฮ็ดเฮ็ดแบบใดคือมันมันเป็นความชอบส่วนตัวนะพี่น้องเนาะสำหรับพี่อิงนะพี่อิงสิชอบแบบอ่ารีโนเวทบ้านเจ้าของสินะก็เลยงานแต่ว่างานที่มันเป็นงานอ่าฝีมืองานหนักๆเนี่ยพี่อิงสิจ้างเขามาก่อนแน่นะคะสิจ้างเขามามาเฮ็ดให้เพราะว่าอันนี้มันเป็นงานฝีมือเนาะพี่น้องเนาะต้องจ้างจ้างเขามาเฮ็ดนี่ก็เหลือนี่ละค่ะบัดเทเนี้ย ล้อล้อต่อไปก็สิติดอันหน้าต่างตรงนี้นะคะเนาะนี่หน้าต่างอันนี้เป็นการหน้าต่างเฟรมนะคะ แล้วก็บัดที่นี้ก็อีติดฝาได้บัดที่นี้พี่น้องก็สิเข้าฝา เข้าฝาแล้วก็อิฐบล็อกตรงนั้นนะคะ ที่เหลือนั่นก็สิช่างอีกช่างหนึ่งเด้คนละช่างเด้นี่นี่เฉพาะช่างไม้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเห็นอันนี้บ่เนี่ยค่ะ ที่เขาเอา อันนี้กั้นเนี่ยเห็นบ่อันนี่พี่น้องนี่จ้ะเนี่ยกั้นเพื่อความความลื่นความความนั่นของบ้านเนาะเออของไม้เนาะค่ะเนาะแบบว่าให้มันอ่านอกจากเขาตอกตะปูไปแล้วตอกน็อตไปแล้วนะนะให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ความมั่นคงความแข็งแรง นี่ล่ะไม้พวกนี้ก็เป็นไม้โอ๊กเนาะค่ะเนาะไม้เนื้อแข็ง ไม้โอ๊กค่ะ แล้วก็ไม้สนนะคะ เป็นไม้โอ๊กกับไม้สน ให้พี่น้องเบิ่งนะคะเด้อพี่อิงนี่อ่าจะถ่ายเก็บเป็นคลิปไว้เพราะว่าอืมมันคืองานที่พี่อิงที่ต้องเอาไปต่อยอดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่อิงที่ซื้อบ้านหลังต่อไปเนี่ยพี่อิงสิต้องประเมินราคาว่าไม้เท่าใดเราเฮาสิตกแต่งสมมติว่าพี่อิงสิเฮ็ดซื้อบ้านมาตกแต่งเนาะพี่น้องเนาะตกแต่งแล้วพี่อิงต้องจ้างช่างเท่าใดเหลือเท่าใดแล้วก็ถ้าสมมุติเฮาบ่ให้เฮาบ่ขายเฮาก็สิเช่าจั่งซี้นะให้เขาเช่านี่เฮาสิมีอ่าอ่ากำไรหรือมีแล้วคืนทุนเฮาจักปีจั่งซี้นะคะ เพราะว่าหนึ่งเฮาเรียนรู้ตรงนี้เนาะพี่อิงมาอยู่ต่างประเทศ พี่อิงก็มาเรียนรู้จากสามีพี่อิงนะคะ แล้วก็มาเฮ็ดเรื่องอสังหาริมทรัพย์นี่แหละพี่น้องพี่อิงจังเป็นหยังจังต้องมาถ่ายเป็นคลิปไปเพื่อที่จะได้อย่างหน่อยประดับความรู้เฮานำค่ะ เพราะว่ามันเป็นความรู้ใหม่ๆของพี่อิงที่พี่อิงมาเรียนรู้อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะก็ก็ขอบคุณคุณสามีค่ะที่ที่เขาเอิ้นว่าหยังให้โอกาสเฮานะพี่น้องให้โอกาสพี่อิงได้เรียนรู้ในต่างๆอาชีพต่างๆ หลายๆ อาชีพที่มาอยู่กะเดี๋ยวให้ย่างไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยโอ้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 อิหยังเหยียบสายไฟบ่ <laughs> ตรงตรงนี้ก็สิเปิดไปเห็นก็สิเห็นเห็นเป็นสวนจั่งซี้นะคะนะคะหน้าต่างตรงนี้เนาะเปิดหน้าต่างออกไปนี่เขาก็สิมองเห็นสวนไปซั่นเด้นะคะ เนี่ยเหลืออีกพี่อิงเนี่ยตื่นเต้นทุกมื้อทุกมื้อเลยค่ะ ขึ้นมาเก็บรายละเอียด พี่อิงสิตื่นเต้นในการมาทำคลิปทุกมื้อเนาะค่ะเนาะว่าไปฮอดไสแล้วไปฮอดไสแล้วจั่งซี้นะตื่นเต้น อันช่วงช่วงที่ว่าช่างเขาอยู่นะพี่อิงสิบ่ขึ้นมาเพราะว่ามันสิเกะกะเขาเนาะค่ะเนาะมันเกะกะเพิ่นแล้วก็รอให้ช่างกลับบัดทีนี้ ช่วงใดที่ช่างกลับแล้วมันมืดสี่โมงแลงมันมืดแล้วนะคะ พี่น้องค่ะก็เลยมื้อนี้ก็ขึ้นมา ให้เบิ่งนะคะ สภาพที่อ่าอ่าความเปลี่ยนแปลงแต่ละมื้อแต่ละมื้อค่ะ อันนี้ฟลอร์นี่เป็นฟลอร์ไม้อัดเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นฟลอร์ไม้อัดก่อนนะคะ แล้วเขาก็สิเอาพรมนะคะ หลังจากนั้นก็จะเอาพรมปูพรมที่เป็นแบบนั้นอีกชั้นหนึ่งยังบ่แม่นพรมที่อันงามๆเด้ ปูพรมแบบบ่งามก่อนแล้วค่อยเอาพรมงามลงมาอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวพี่อิงจั่งสิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะมาแยกให้เบิ่งว่า อัน มันแตกต่างกันจั่งใดนะคะ เดี๋ยวพี่อิงสิมาถ่ายให้เบิ่งซุมื้อซุมื้อก็แล้วกัน พี่น้องค่ะ ให้เบิ่งว่าการเฮ็ดงานของต่างประเทศกับเมืองไทยอะ มันแตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะเขาเฮ็ดสมราคาอยู่ดอกค่ะ คือว่าพี่อิงจ้างเขา รวมค่าแรงแล้วเนาะพี่น้องค่าแรงค่าช่าง อาทิตย์ที่ผ่านมานี่พี่อิงจ่ายไปหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบปอนด์นะคะ ก็เอาไปคูณเอาเด้อพี่น้องว่าเป็นเงินเท่าใด เอาสี่สิบสี่คูณกันแล้วกัน เฉพาะอาทิตย์ที่ผ่านมาเด้อค่ะบ่รวมค่าวัสดุเด้อเฉพาะช่างนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้พี่อิงก็สิจบไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้องเนาะอ้าวเดี๋ยวค่อยมาติดตามเบิ่งกันต่อๆไปค่ะ ตื่นเต้นพี่อิงก็ได้สำหรับคลิปนี้ฝากได้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ